ตรงนี้ก็มีนะครับ คุณยายบอกว่าพันห้านะครับ
หิวแล้วโอ้เสียงดีเลย โอ้ดูคำหมื่นก็หิว <laughs> โอ้โห
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาดูอ้อยนะครับ ผมมาดูอ้อย ว่าจะซื้อเอาไว้ให้บัวตองนะครับ ผม เดี๋ยวเราเดินดูอีกว่า อันนี้สองกอนะครับ ผม อันนี้สองกอ เดี๋ยวเราไปดูอีกนะครับ ว่าจะมีเยอะแค่ไหนนะครับ ผม นี่ครับผม ตอนนี้อีก เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับผม เราไปดูฝั่งนี้อีก ตรงนี้ก็มีนะครับ คุณยายบอกว่าพันห้านะครับ เดี๋ยวเราเดินหาที่ไปดูนะครับ ว่าจะเข้าทางไหนได้บ้าง ประมาณนี้นะครับผม อ้อยแปลงนั้นที่ผม ถ่ายให้ชมนะครับผมที่เคยซื้อห้าร้อยนะครับตอนนี้เขาจะเอาพันห้าผมก็เลยไม่ซื้อนะครับ ผมก็เลยมาดูแปลงใหม่นะครับเพราะว่าแปลงนั้น เขาเห็นเขาบอกว่าเรา มี เอฟ ซี ซื้อให้เขาก็ขึ้นราคาผมก็เลย ไม่ชอบคนแบบนั้นนะครับ ไม่ชอบผมก็เลยไม่ ไม่เอานะครับผมผมเลยมาดูแปลงนี้นะครับ นี่แปลงนี้ นี่ก็เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับผม ก็มีนะครับผม ท่านผู้ใจดีนะครับผม ส่งคะแนนมาห้าร้อยนะครับนะครับ ส่งคะแนนมาช่วยซื้ออ้อยห้าร้อยนะครับผม เราก็จะเอาคะแนนที่เรา ขายผลไม้ได้นะครับ ก็จะซื้อเอาไว้ให้บัวตองนะครับผม นี่ก็ให้ชมนะครับผมให้ชม ป่าอ้อยที่เรามานะครับผม ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมผู้สนับสนุน นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ ด้วยอ่าร่วมอุดหนุนผลไม้นะครับแล้วก็ส่งคะแนนมาสมทบห้าร้อยคะแนนขอบพระคุณคุณวรรณพร นะครับหรือว่าเจ๊ไข่มากๆเลยนะครับผมที่สมทบทุนมาห้าร้อยคะแนนนะครับแล้วพ่อพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะครับ ก็ไม่แพงเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ เรา ยายจะให้มาถึงนี้นะครับผม นี่นะครับผมให้มาถึงโซนนี้นะครับ แต่ว่าฝั่งนู้นคุณยายไม่ให้นะครับ ฝั่งนั้นไม่ให้เพราะว่าเป็นอ้อยปลูกใหม่นะครับยังไม่ให้ จะให้แค่นี้นะครับ ให้แค่นี้ผมก็เลยยัง นี่ครับผมจะให้มาถึง กอนี้นะครับ ให้มาถึงกอนี้ ให้มาถึงกอนี้ ก็รวมๆแล้วน่าจะได้อยู่มั้งประมาณหนึ่งตันนะครับผม ได้หนึ่งตัน อ้อยคั้นน้ำด้วยนะครับ ฝั่งนู้นเป็นอ้อยเกิดใหม่ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้อ่า ให้นะครับผมยังไม่ขายยังไม่ขาย ก็ให้โซนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ยายนะครับผม เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ยายเลย วันนี้เราวันนี้เราจะตัดเอาไปก่อน นะครับผมพอให้บัวตองได้กินให้หมื่นได้กินนะครับผม หนึ่งรถนะครับ ครับผมพันห้าให้คุณยาย ครับ ครับผมจ่ายตังค์คุณยายเดี๋ยวเราจะเอาไปกินก่อนหนึ่งรถนะครับผม ครับขอบคุณยายครับผม เดี๋ยวแบ่งให้ให้กิน เราจะตัดไปชิมก่อนนะครับผม สองกอ ตัดไปก่อนนะครับ เอา เข้าไปเข้าไปเลย เอามาถือกล้องนี่เดี๋ยวจับเอง บังลมด้วย
คุณยายก็ใจดีนะคะ ขายให้เราก็ช่วยตัดเราด้วยนะคะ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะคะแม่
ป่าเดิม ป่าเดิมที่ผมเคยถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม ป่าเดิมที่ผมเคยถ่ายคลิปให้ดูเขาเขาเคยขายห้าร้อย
แต่วันนี้
เขาเขาเห็นว่าเรามี เอฟ ซี ซื้อให้เขาคิดแบบนี้ผมก็เลยตัดสินใจไม่ซื้อเลย ผมไม่ซื้อเลยนะครับผมผมไม่ซื้อแล้วผมมาดูป่านี้เป็นป่าอ้อย
ขันน้ำ
อ้อยคั้นน้ำด้วยนะครับผมอันนั้นเป็นอ้อยธรรมดา นะครับผมไม่ชอบด้วยคนแบบนั้นผมเอาแบบนี้เลยมาซื้อตรงนี้หนึ่งพันห้าร้อยคะแนนนะครับนะครับ
แต่วันนี้เราจะตัดไปให้คำหมื่นทานด้วย
ครับตรงนี้ตัดตัดไปก่อนครับ
ตัดไปก่อนนะคะแม่แม่
ผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณเจ๊ไข่ด้วยแล้วก็ ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่ เมตตานะครับผม มาโดยตลอดเลยนะครับผมเดี๋ยว ตอนนี้เราตัดขึ้นรถไปก่อนนะครับผม
นี่นะคะสองสาวของเราจะได้ทานอ้อยหวานๆแล้วนะคะวันนี้นะคะ
ตอนนี้เราเอาไปสองกอก่อนนะครับผม เอาไปให้สาวๆชิมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา กลับบ้านไปไปชมดูว่า สาวๆจะกิน อร่อยไหมนะครับผม อ้อยคั้นน้ำอย่างดีเลยนะครับผม อ้อยคั้นน้ำอย่างดีเลยนี่แค่ นี่แค่สองกอนะครับผมสองกอนั้นสองกอนี้ แค่สองกอก็ได้ เกือบเต็มรถนะครับผมเหลืออีก นะครับเหลืออีกเยอะนะครับผมเราซื้อพันห้าคันพันห้าร้อยคะแนนนะครับผมพันห้าร้อยคะแนน นะครับ แล้วเราไปชมสาวๆของเรากินนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับผม ถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยว ลองชิมดูก่อนนะครับ
ว่าจะอร่อยไหม ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ดูนะคะบัวตองขอแล้ว
นี้เอาเอามายังยังไม่หมดนะครับ
เรายังตัดมาไม่หมดนะคะ
เอามาแค่ส่วนหนึ่งก่อน
ยังไม่ถึงครึ่งเนาะ
น่าจะได้ถ้ารถแบบนี้น่าจะได้อยู่ประมาณ
สาม
สาม
สามคันรถนะคะมาคะแม่
เหลืออีกสาม
ดูบัวตองหิวแล้วขอชิมหน่อย
Thank you กันแล้ว
หิวหิวแรง
Thank you กันลูก ด้วย
บัวตองบอกพ่อขอชิมหน่อยหิวแล้วโอ้เสียงดีเลยโอ้ดูคำหมื่นก็หิว
ได้กันแล้ว มามามา
โอ้โห อร่อยไหมบัวตอง หนูฟังเสียงเคี้ยวนะคะแม่แม่
ไปลำใหญ่ให้คำหมื่นก่อน
เอาลำใหญ่ๆให้คำหมื่นนะคะแม่แม่ดูนะคะ
มาเลย ได้ครับ เดี๋ยว เสียงแหบ
โอ้ยเสียงแหบ
เดี๋ยวดู
โอ้ย
เสียงแหบบ่
เสียงแหบ
เสียงอ่ะ เอา
คำหมื่นวันนี้เสียงไม่มีเลยนะคะ โอ้บัวตองอย่างอร่อยเลย ดูบัวตอง โอ้เสียงคำหมื่นหักลำอ้อยนะคะแม่แม่ หลายเดือนแล้วนะคะ ที่เราไม่ได้ทานอ้อยนะคะ เพิ่งได้ทานนะคะ เป็นอ้อยคั้นน้ำด้วยนะคะ จะไม่ค่อยแข็งนะคะ จะกรอบดีนะคะแม่แม่ ได้กินแต่ต้นสับปะรดกับหญ้านะคะ วันนี้ได้ทานอ้อยหวานๆแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ คุณแม่ใจดีนะคะ ที่เมตตาคำหมื่นของเราบัวตองนะคะ ที่ทำให้คำหมื่นกับบัวตองได้ทานอ้อยหวานๆนะคะ นี่เรามาฟังโอ้ เสียงหักลำอ้อย โอ้ นี่นะคะ
ครับผม ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้สนับสนุนนะครับ คุณวรรณพรหรือว่าเจ๊ไข่นะห้าร้อยคะแนน แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เป็นคะแนนจากคุณพ่อคุณแม่ที่ ที่ได้อุดหนุนผลไม้นะครับ ผมก็ขอให้ท่านทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนรวยๆนะครับ ผมบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ ผมขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ ผมที่ได้ซื้ออาหารซื้ออ้อยให้น้องช้างนะครับ ผมผมเองก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผม ก็ ขอให้รวยๆกันแล้วกันนะครับ ผมขอบคุณครับ